ครับเพื่อนๆครับเจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับมื้อนี้สิพาเพื่อนๆไปขายขยะครับเพื่อนๆครับ รีไซเคิลครับ เปลี่ยนขยะให้เป็นเงินเนาะครับเนาะนี่ก็เต็มรถเลยครับเพื่อนครับก็ไปจากขวดพลาสติกที่เขาซื้อน้ำซื้อหยังมากินเนาะครับเนาะเก็บสะสมไว้ก็โอ้นี่ครับได้เวลาครับมื้อนี้วันหยุดพาเพื่อน ไปขายขยะครับเพื่อนครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยว มามาถ่ายมาเลยถ่ายมาเลย พาเพื่อนๆไปขายขยะครับเพื่อนครับเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินเนาะครับเนาะ ตอนนี้อยู่ของอยู่ที่ลาดพร้าวนะครับน้องเพื่อนเนาะอยู่ที่ลาดพร้าว ลาดพร้าว อ่าลงที่รับซื้อขยะน่าจะอยู่แถวๆโชคชัยสี่ครับเพื่อนครับ แถวๆโชคชัยสี่นาะครับเนาะ ออกจากถนนลาดพร้าวนะครับก็จะไปกลับรถอยู่รัชดาลาดพร้าวนะครับเนาะแยกรัชดาลาดพร้าว ช่วงนี้ก็ มีการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับเพื่อนครับ จราการจราจรก็ เขากำลังซีถนนให้เป็นสามเลนเหมือนเดิมเนาะครับเนาะที่กี้ก็เป็นสองเลน รถติดมากๆเลยครับถนนลาดพร้าวนะครับเนาะ รถไฟฟ้าก็กำลังเสร็จครับเพื่อนครับ รถไฟฟ้ากำลังจะเสร็จ เขาเจ้าก็กำลังปรับปรุงถนนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ ขี่สะดวกสบายขึ้นมาครับเพื่อนครับ เพราะว่ามันมีสามเลนแล้วนะครับเนาะแต่ก่อนน่ะเลนติดติดเสานั่นจะเขาจะกั้นไว้เนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ แต่ว่ารถก็ติดที่เก่าแหละครับ นะครับรถไฟฟ้าเนาะครับน้องเพื่อนเนาะ รถไฟฟ้า ตรงนี้จะเป็น ข้างหน้านี้จะเป็นแยกรัชดาลาดพร้าวครับเพื่อนครับเป็นแยก เอ็ม อาร์ ที ของรถไฟฟ้านะครับเนาะ ใกล้ถึงแล้วครับเพื่อนครับนี่ก็ เดี๋ยวจะไปทางลัดนะครับนอกไปเข้า ตรง ตลาดสะพานสองครับนี่ครับใกล้สิฮอดแล้วครับ ขาออกเขาค่อยไปออกโชคชัยสี่เนาะครับเนาะ เป็นตลาดสดสะพานสองครับ ซอยนี้ก็จะออกโชคชัยสี่ได้ครับเพื่อนครับ แล้วก็ เป็นซอย โรงรับของซื้อขยะเนาะครับเนาะรับซื้อขยะ ครับถึงแล้วครับเนี่ยครับ รถขยะ ครับมาฮอดก็มีพนักงานขนลงเนาะครับเนาะแยกช่างสร้างครับ
จักบาท โทรทัศน์มันจักบาท
หือ
โทรทัศน์สามสิบบาท
อืม อะไร
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบห้า
ครับ ครับเพื่อนๆครับก็เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ โอ้พอได้ค่ากับข้าวเนาะครับเนาะ รายการก็ ก็มี ขวดน้ำ มีขวด มีโหลเนาะครับเนาะ ได้เงินเป็นสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะโอ้พอได้ค่ากับข้าวครับ จากขยะเหลือใช้ที่เราเก็บสะสมไว้นะครับเนาะ สี่ร้อยห้าสิบห้าบาท <laughs> ได้ค่ากับข้าวอยู่ครับนี่ นี่ออกมาถนนโชคชัยสี่ครับเพื่อนครับ แวะออกมาซอยนี้เลยนะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมครับเพื่อนครับ จังไหนแล้วก็ จังสี่ละครับเพื่อนครับ ทำมาหากินกันไปเนาะครับเนาะ จังไหนก็ขอบคุณเพื่อนๆครับขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะครับเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับเพื่อนครับอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะครับเนาะเพื่อที่จะ บ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของยุ้ยหงครับเพื่อนครับ คลิปนี้ยุ้ยหงต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม